ดูก่อนพร,ราหมณ์บุคคลผู้โกรธถ,ถูกโทสะครอบงำมีจิตอันโทสะกลุ่มรุมแล้วย่อมคิดเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้างย่อมคิดเพื่อเบียดเบียนคนอื่นบ้างย่อมคิดเพื่อเบียดเบียนตนเองและคนอื่นทั้งสองฝ่ายบ้างย่อมเสวยทุกข์โธมนัตที่เป็นไปทางจิตบ้าง เมื่อละโทสะได้เด็ดขาดแล้วย่อมไม่คิดแม้เพื่อจะเบียดเบียนตนเองเลยย่อมไม่คิดแม่เพื่อจะเบียดเบียนคนอื่นย่อมไม่คิดแม่เพื่อจะเบียดเบียนตนเองและคนอื่นทั้งสองฝ่ายย่อมไม่สเสวยทุกถมนัสที่เป็นไปทางจิตดูก่อนพร,รามแม่ด้วยเหตุดังกล่าวมาชนี้แล ธรรมะย่อมเป็นคุณาชาติอันผู้ได้บรรลุจะพึงเห็นเองไม่ประกอบด้วยการควรเรียกให้มาดูควรน้อมเข้ามาอันวินยูชนพึงรู้เฉพาะตน